พี่น้อง โตพอดีคำนี่แหละครับ โตกำลังพอดีคำ ยัดพี่น้องยัดยัด สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาอยู่กับผมอีกแล้วครับ กับมอดพาลุยพาหิวครับ มื้อนี้ก็สิมาในเมนูกุ้งครับ กะที่แรกผมว่าเฮ็ดแบบตำกุ้งสดซั่นนะ คือเก่าครับไปไสบ่ได้ วัตถุดิบบ่ค่อยมี แล้วก็บ่ต้องสงสัยเด้อครับว่ากุ้งผมมาแต่ไส ผมถึงผมสิไปไสบ่ได้แต่ผมก็สั่งออนไลน์เอาครับสั่งเขามาส่ง แต่ว่าไอ้ผักเนี่ยผมหาหม่องสั่งบ่ได้ กะ บ่ต้องเว้าหยังหลายพี่น้อง นาทีนี้ ยัดอย่างเดียวครับ นี่ผักผมก็สิอันนี้ก็ สั่งมาจากโลตัส อันนี้ได้อยู่แต่ซุ้มไอ้ผักซุ้มอื่นน่ะ หาหม่องสั่งบ่ได้ครับ เอิ้นหยังนี่อยู่บ้านผมเอิ้นแอ้แอ้ข้าวโพดนะข้าวโพดน้อย บักเขือม่วงนี่ก็ได้มาเทื่อเดียว อยู่หลายคลิปแล้วครับบ่เบิดจักเที่ย นะพี่น้องก็บ่ต้องเว้าหยังหลาย ยาวเลยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ผมก็ เอาเส้นดำมันออกแหละแต่ผมบ่ผ่าหลัง คำแรกแหกหมานเบิ่งก่อนเป็นจั่งใด อืม โอ้โหใช่จ้ะ ไปใส่ยากมาไปใส่มาใส่ก็ยาก แนวดับข้าวก็เลยบ่มี แจ่วปลาร้าเด้อครับเนี่ย ผมเฮ็ดคือน้ำตำบักตำส้มนี่แหละ แต่ว่าสิเฮ็ดเราก็ว่าสิ ตำเอาเลย เอามาจ้ำให้พี่น้องเบิ่งดีกว่า กุ้ง ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ สั่งมาโลหนึ่ง ผมนับเบิ่งได้ยี่สิบตัว ขอทาอยู่พี่น้องขอทาอยู่ ตัวพอดีคำนี่แหละครับ โตกำลังพอดีคำ ยัดพี่น้องยัดยัด สูงฝรั่ง โอ้หวานพี่น้อง ข้าวโพดข้าวโพดน้อยหวาน โซดาก็บ่ได้แช่ บ่มี ลำบากอีหลีครับไปไสบ่ได้นี่ อืม เนื้อก็กรุบกรุบอยู่ด้วยครับ กรุบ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 อยู่ ยาวไปทั้งสี่เลย หวานอยู่หวานอยู่ ผักที่มีอยู่บ้านใช่ไหมนี่ครับ ผักชีใบเลื่อย ตูมฝรั่ง ปลูกเองครับปลูกเอง ตัวพอดีคำเลยครับ พันก่อนพันก่อนเดี๋ยวเอาใบนี้มาพัน เขามีแต่อย่างสามสิบกีบพันตับอันนี้ผมกวางตุ้งพันกุ้ง กวางตุ้ง พันกุ้ง นี่ครับคำโอะเลยคำโอะเลยครับเนี่ย อืมหัวท่าหัวท่า ขอท่าครับโมโอ คุยคุยคุย จะคำจะคำกับแซ่บ เบิดคำสิเว้า กรุบกรุบกรุบอยู่เนื้อกุ้ง กรุบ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 เลย พี่น้อง มันหลายอยู่มันหลาย เอาเดี๋ยวไปชุบแป้งทอดหัวมัน หาครับพี่น้อง คำสุดท้าย บัดสุดท้ายบัดสุดท้าย ขอแบบ เต็มเต็มนะนะพริกเนี่ย คักๆครับของไทยเอาแบบพริกคักๆ พี่น้อง จัดการมุม เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า <coughs> เสียงก็บ่ค่อยจะมี โอเคพี่น้องเบิดแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมฝากกันนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผม และที่สำคัญ มันสิเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผม ในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มันก็ยังนัวคือเก่าอยู่ครับ